ปัจจุบันอาจจะโสด อาจจะเคยผ่านการแต่งงาน อาจเคยผ่านชีวิตครอบครัวมาแล้ว ก็เป็นได้พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ King of Swords นะคะ King of Swords King of Swords อืม แก่กว่านะคะ เป็นชาวธาตุลมได้เมถุนตุลกุมนะคะธาตุลมเน้นหนักไปทางธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม อืม คนคนนี้แก่กว่านะ คนเลือกกองนี้นะคะ ได้สำหรับอะไรขอดูนะอืม Knight of Wands คนคนนี้เป็นคนที่ อืม มีคำพูดคำจาเขาเป็นคนห้วนๆนะ ไม่ได้พูดจาเพราะไม่ได้พูดจาหวานนะ เป็นคนขวานผ่าซากนะคะ ค่อนข้างไปทางปากไม่ค่อยดีนะคะ ปากไม่มีหูรูดอะไรประมาณนั้น ว่าเสียเลยธาตุลม เออ จะโดนถล่มเฟซไหมเนี่ย คือเขาเป็นคนพูดตรง ขวานผ่าซากนะคะ พูดชัดเจนนะคะคำไหนคำนั้นไม่มีไม่มีอารมณ์ของความโรแมนติกหรืออ่อนหวานใดๆ แก่กว่าโตกว่านะคะ หน้าที่การงานเขาก็สูงกว่าคุณนะคะ ประมาณนี้ คนที่จะเข้ามานะ มีความแตกต่างกันมาก คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขามากๆ หรือเขาแบบแก่กว่าคุณมากๆอะไรเงี้ย อาจจะเป็นรุ่นพ่อได้ รุ่นป๋าได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดู คนโสด follow your intuition money find a way to abundance เออ คนคนนี้นะจะมาทำให้ชีวิตคุณอะมีความสุขสบายสมบูรณ์ abundance คือแบบคนคนนี้จะมาแบบเขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างทางด้านฐานะการเงินนะพูดง่ายๆว่าคุณจะเจอสายเปย์คุณจะเจอจะเปย์เปย์มากเปย์น้อยไม่รู้นะเพียงแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขามีพร้อมทางด้านฐานะการเงินอยู่แล้ว คุณคุณไม่ต้องคิดเรื่องเงินเลย ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตนะ แต่คุณอาจจะต้องคิดเรื่องปากเขานิดหนึ่ง <laughs> ปากไม่ค่อยดีนะคะ พูดอะไรก็จะไม่เหมือนคนฟัง คือพูดแล้วแบบว่าคนฟังรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ไปกับปากเขานะคะเป็นขวานผ่าซากปากแมวแมวอะไรพวกนี้นะ ใช้ได้หมดนะคะ แต่ว่าแก่กว่า แก่กว่าแน่นอนนะคะ พูดไม่ค่อยคิดนะ อืม ข้อเสียของเขาปากไม่ค่อยดี อารมณ์ร้อนเอาแต่ใจ นี่คือข้อเสียนะคะ แต่เรื่องทรัพย์สมบัติเขามีให้คุณมากมายเห็นไหม money ขึ้นมาเลย find a way to abundance นะคะ แล้วก็ all the one เนี่ย อ่าน follow your intuition คุณไม่ต้องห่วงนะ นางฟ้าจะปกป้องคุ้มครองติดตามคุณอยู่ตลอดเวลา คุณนะไม่โดดเดี่ยวแน่นอนนะ เขาจะเขาจะคอยปกป้องช่วยเหลือคุณนะคะ ให้คุณนะได้ได้ได้ตัดสินใจได้ถูกว่าหรือว่ามองเห็นว่าคนคนนี้เป็นเป็นยังไงที่เข้าที่จะเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้ กองที่สามก็คือได้คนที่แก่กว่านะ โอเค ไป กระตุกตาขวา คือมีคน นินทา มีคน เหมือนคน ทำอะไรที่แบบไม่ค่อยดี ลับหลังเรา เซนแรง มีคนพูดถึงในแง่ที่ไม่ดี มีคนดราม่าหรือเปล่า นะคะ บางทีมันมีคำพูดนึงที่เขาชอบพูดกันนะ แบบว่า เออนะ ไอ้อะไรนะ ถ้าไม่มีอะไรแบบบารมีไม่เกิดใช่ไหม ไม่มีมาร เออ คือถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเจอนะมารอะ เอาไม่ต้องมีบารมีมาก เอามีเงินมากดีกว่านะ เออ บารมีไม่ต้องมากอะ ไม่อยากได้ บารมีมันซื้อข้าวกินไม่ได้วะเฮ้ย <laughs> ไม่ต้องมานับถือหรอกนับถืออะไรประมาณนี้นะ อย่ามีมารเลย เพราะมารมันมันทำให้มันเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตเรานะคะ มันทำให้ เราเราไปแบบอาจจะไม่ถึงเป้าหมาย เพราะจะจะถึงอยู่แล้วมีมารมาผจญอย่างเงี้ยนะคะ มันหงุดหงิดนะคะ มันน่ารำคาญ มันน่าเบื่อ โอเค ต่อไปกองที่สุดท้ายนะคะ box number number four นะคะ กองที่ กองที่สามนี่ดูง่ายมากเลย จะเป็น Monday นะคะ Monday เนาะ Monday อันนี้นะคะ มาดูกันว่าคนโสด